สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ค่ะ อยากให้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ผมชื่อนายเชิดชัย นิทัศโรครับ เป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์อยู่ อย่างนี้นะครับ
อยู่มานานหรือยังคะ
อยู่มา20กว่าปีแล้ว
โอ้นานมากค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาสัมภาษณ์พี่กันนะคะว่าประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์สงขลาที่นี่มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
อ๋อพิพิธภัณฑ์สถานชาติสงขลานะครับ เดิมเนี่ยเป็นบ้านส่วนตัวของพระยาสุนทรานุรักษ์หรือว่าเนตรณสงขลา ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าเมืองครับพ่อของท่านเป็นเจ้าเมืองคนที่6ที่ท่านเป็นแค่ผู้ช่วยพ่อ เลยสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา ต่อมาบ้านหลังนี้เลย ได้ขายให้กับหน่วยงานราชการนี้ครับ แล้วก็ ใช้เป็นที่ว่าการมณฑลนครศรีธรรมราชเพราะสมัยก่อนเนี้ยเราปกครองแบบระบบมณฑลเนี้ยเดิมทีเนี่ยสร้างเมื่อปี 2421นะครับ ก็เท่ากับเมื่อสมัยร.5 หลังจากนั้นก็ใช้เป็นที่ว่าการมณฑลนครศรีธรรมราช แล้วก็หลังจากนั้นยกเลิกแบบระบบมณฑลเลยเอาอาคารหลังนี้ย้ายมาเป็นศาลากลางจังหวัดสงขลาอย่างแรกเลย ก่อนที่ศาลากลางนี้จะย้ายที่ทำการใหม่อยู่แถวหาดสมิหลาปัจจุบันเลยทำให้ที่อาคารหลังนี้ได้ถูกทิ้งร้างไปนาน 20 กว่าปีครับ กรมศิลปากรเห็นว่าอาคารหลังนี้ผ่านการใช้งานนี้มาค่อนข้างยาวนาน เลยได้ขึ้นทะเบียนเมื่อปีพ.ศ. 2516 พอขึ้นทะเบียนเสร็จเนี้ยก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เมื่อวันที่ 25 กันยายน ปี 2525 ครับ ตัวอาคารที่เห็นก็เห็นอยู่แล้วครับว่าเป็นอาคารแบบทรงจีนแต่ผสมยุโรป ที่ทรงจีนตัวอาคารนี่เป็นจีนแต่ตัวที่บันไดโค้งเนี่ยไปทางยุโรปก็เท่ากับเป็นสร้างเมื่อสมัยรัชกาลที่ 5
ต่อไปนะคะจะขออนุญาตถามสิ่งที่น่าสนใจในพิพิธภัณฑ์
สิ่งที่น่าสนใจในอาคารหลังนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเกือบทุกห้องนะครับโดยเฉพาะ ห้องแรกๆเนี้ยโดยเฉพาะพอเราเข้ามาแล้วก็อยู่ซ้ายมือใช่ไหม ก็เป็นวิถีชีวิตเกี่ยวกับพวกโหนดนาเล ก็จังหวัดสงขลาเนี่ยถ้าจะบรรยายถึงจังหวัดสงขลาก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เกษตรกรรม โดยเฉพาะคำว่าโหนดเนี่ยที่มักจะเกิดขึ้นที่อำเภอสิงหนครอำเภอกระแสสินธุ์อำเภอละโนดและก็อำเภอสทิงพระมีต้นตาลโหนดนี้ค่อนข้างเยอะคนเนี่ย ปลูกต้นตาลค่อนข้างเยอะในสมัยก่อนนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังมีเยอะอยู่ ส่วนนาก็คือการทำไร่ทำนาของชาวบ้านเราโดยเกือบทุกทั่วภูมิจังหวัดหรือว่าภูมิภาคอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเล เนี่ยจังหวัดสงขลานี่มีความโดดเด่นกว่าจังหวัดอื่นนะครับเพราะจังหวัดสงขลามีอยู่2ทะเล ทะเลที่หนึ่งก็คือทะเลอ่าวไทยใช่ไหมครับอยู่แต่แถวหาดสมิหลาฝั่งนี้ใช่ไหมพอทะเลที่สองก็ถือว่าเป็นทะเลสาบสงขลาถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนจังหวัดสงขลาได้เป็นอย่างดีครับ เลยเป็นที่มาของคำว่า สามยุคสามเมืองสามน้ำแล้วก็สองทะเลแล้วก็สามวัฒนธรรม มีสามน้ำครับสงขลาเนี่ย บริเวณท่าแพขนานยนต์บริเวณนั้นก็ถือว่าเป็นน้ำเค็มใช่ไหมครับแต่ถ้าแถวปยเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้ำกร่อย แต่ถ้าหลังปยไปถึงจังหวัดพัทลุงไปทางทะเลน้อยเนี่ยน้ำค่อนข้างที่สนิทเลยเป็นคำว่าเป็นที่มาของว่าสามน้ำ
ต่อไปนะคะในมุมมองของผู้ดูแลที่อยู่ที่เนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับการทำงานที่นี่
ผู้ดูแลก็ช่วยกันอนุรักษ์และรักษาโบราณสถานและก็โบราณวัตถุ เพราะที่นี่มันเป็นได้สองอย่างคือหนึ่งได้ดูทั้งโบราณสถานใช่ไหมเพราะตัวสถานนี้ต้องมีอายุตั้งแต่100 ปีขึ้นไปแล้วก็ต้องมีคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์ ส่วนโบราณวัตถุก็เช่นกันมีอายุตั้งแต่100 ปีขึ้นไปแล้วก็ต้องมีคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์เช่นกัน แล้วก็การดูแลรักษาก็ ช่วยกันดูแลรักษาไม่ว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าคนมาเที่ยวต้องช่วยกันดูแลถือว่าเราเป็น เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี้ย ถ้ามีกฎข้อห้ามห้ามถ่ายรูปห้ามจับต้องโบราณวัตถุอะไรพวกนี้ก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของเขานะครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็อยากฝากให้เชิญชวนกลุ่มนักท่องเที่ยวค่ะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ถ้ามาจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญนะครับก็พิพิธภัณฑ์เนี้ยถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลา มาเที่ยวที่นี่ก็ถือว่า เป็นแหล่งเล่าเรื่องของเมืองสงขลาได้เป็นอย่างดีเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่อยุธยากรุงธนบุรีแล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์ ที่มีคำว่าสามยุคก็คืออยุธยากรุงธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์ใช่ไหมสามยุคสามเมืองสงขลามีคำว่าสามเมืองก็เมืองเมื่อก่อนเนี้ยอยู่ที่อำเภอเมืองนครสมัยก่อนอยุธยาใช่ไหม พอสมัย กรุงธนบุรีเนี่ยเมืองเนี่ยเขาเรียกว่าเมืองฝั่งแรกเริ่มทีเนี่ยเขาเรียกว่าเมืองสงขลาฝั่งหัวเขาแดงพอเมืองครั้งที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าเมืองสงขลาฝั่งแหลมสนเกิดขึ้นเมื่อสมัยกรุงธนบุรีพอครั้งที่สามเนี่ยเขาเรียกเมืองสงขลาฝั่งบ่อยางฝั่งปัจจุบันเนี่ยก็สมัยรัตนโกสินทร์สมัยร.3นะครับเลยเป็นคำว่าเลยเป็นที่มาของคำว่าสามยุคสามเมืองแล้วก็สามน้ำสามน้ำก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้แล้วก็เมืองสงขลาเนี่ยสองทะเลแล้วก็เป็นเมืองสามวัฒนธรรม มีทั้งไทยพุทธมุสลิมแล้วก็จีนเราอยู่กันด้วยแบบสันติสุขนะครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพวกเรานะคะค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ที่นี่กันเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
สงขลายุคก่อนประวัติศาสตร์จัดแสดงโบราณวัตถุ และศิลปวัตถุตามสาระสำคัญคือการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ในจังหวัดสงขลาเริ่มตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ 6,000 ปีมาแล้ว โดยกลุ่มคนแรกเริ่มมีวิถีชีวิตแบบหาของป่าล่าสัตว์ภายหลังจึงดำรงชีพด้วยการเพาะปลูกและจับสัตว์น้ำ ประวัติศาสตร์แรกเริ่มบนคาบสมุทรสทิงพระจัดแสดงโบราณวัตถุ และศิลปวัตถุตามสาระสำคัญคือชุมชนเมืองท่าของสงขลากระจายอย่างกว้างขวางบนพื้นที่จากอำเภอระโนดไปถึงอำเภอสทิงพระตลอดไปจนถึงหัวเขาแดงในอำเภอเมืองสงขลาคาบสมุทรสทิงพระรับอิทธิพลทางศาสนาและความเชื่อจากการติดต่อกับชุมชนภายนอกมาตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 12 โดยเป็นแหล่งผลิตและส่งออกภาชนะดินเผาไปขายในชุมชนอื่นๆ ความสัมพันธ์การค้ากับต่างประเทศจัดแสดงโบราณวัตถุ และศิลปวัตถุตามสาระสำคัญคือชื่อเมืองสงขลาปรากฏขึ้นในบันทึกของพ่อค้าและนักเดินเรือชาวอาหรับระหว่างปีพุทธศักราช 1993 ถึง 2093 ในนาม ซิงกู หรือ ซิงกอรา มีบทบาทสำคัญในระบบการค้าโลกมาแต่โบราณ โดยเฉพาะการค้ากับฮอลันดาอังกฤษและฝรั่งเศส บันทึกสงขลาจัดแสดงโบราณวัตถุ และศิลปวัตถุตามสาระสำคัญ คือศิลปวัตถุของผู้ปกครองเมืองสงขลาเป็นหนึ่งในหลักฐานที่สะท้อนถึงการปกครอง3ช่วงเวลาคือสงขลาภายใต้การนำของผู้ปกครองเชื้อสายมุสลิม สงขลาหัวเขาแดง สงขลาภายใต้การปกครองของชาวจีน สงขลาแหลมสน และสงขลาบ่อยาง และสงขลาภายหลังการปฏิรูปการปกครองเป็นแบบมณฑล เทศาภิบาล ซึ่งมีการปรับบทบาทของเจ้าเมือง ให้เป็นผู้ว่าราชการเมืองสงขลาอิทธิพลเหล่านี้สะท้อนให้เห็นจากศิลปวัตถุได้แก่บานประตูไม้แกะสลักลายจีนชุดเซรามิกจากตะวันตกและชุดภาชนะทองเหลืองศิลปะ พระของชาวมุสลิม ศิลปกรรมสงขลาจัดแสดงโบราณวัตถุ และศิลปวัตถุตามสาระสำคัญ คือศิลปกรรมสงขลาเกิดจากการหลอมรวมทางวัฒนธรรมของชาวไทยพุทธชาวไทย มุสลิมจีน และตะวันตกที่เข้ามาตั้งรกรากในเมืองสงขลาก่อให้เกิดการผสานรูปแบบทางสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมจนเกิดเป็นเอกลักษณ์อันงดงาม ประวัติศาสตร์โบราณคดีภาคใต้ตอนล่างจัดแสดงโบราณวัตถุ และศิลปวัตถุตามสาระสำคัญคือชุมชนเกิดขึ้นหลายแห่งบริเวณลุ่มน้ำปัตตานีหนึ่งในนั้นคือเมืองโบราณที่อำเภอยะรัง หรือเมืองลังกาสุกะ โดยมีความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพุทธศาสนา ซึ่งสะท้อนอยู่ในหลักฐานทางสถาปัตยกรรม และประติมากรรม เช่นศิวลึงเสียนของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตและพระพิมพ์ดินเผา สุนทรียภาพในวิถีชีวิตของชาวภาคใต้ตอนล่างจัดแสดงโบราณวัตถุ และศิลปวัตถุตามสาระสำคัญคือภูมิศาสตร์ทางภาคใต้ตอนล่างต่างก็เคยเป็นเมืองท่าค้าขายรับอิทธิพลทางศิลปศาสนา และความเชื่อจากอินเดียในระยะแรกเริ่มและอิทธิพลวัฒนธรรม จากกลุ่มเมืองในคาบสมุทรมลายูด้วยกันในเวลาต่อมาผนวกกับความเชื่อมั่นศรัทธาต่อศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้วิถีชีวิตชาวภาคใต้ตอนล่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดังเห็นได้จากภาษาศิลปะและวัฒนธรรม สงขลาย้อนยุคจัดแสดงโบราณวัตถุ และศิลปวัตถุตามสาระสำคัญ คือประมาณ 60-70 ปีที่ผ่านมาสงขลามีย่านธุรกิจการค้าที่เฟื่องฟูบริเวณถนนนครนอกนครในและถนนนางงามมีห้องถ่ายรูปที่ทันสมัย มีโรงภาพยนตร์ และสถานเริงรมย์มีการคมนาคมทั้งเรือ โดยสารรถไฟ และสนามบินพาณิชย์สิ่งเหล่านี้สะท้อนภาพความทันสมัยของสงขลาในเวลานั้นได้เป็นอย่างดี